คนค้นรถวันนี้นะคะ ก็เป็นฉบับคนใช้รถจริงเนาะเราจะเดินทางกันด้วย Toyota Alphard สามจุดห้า VIP เป็นเครื่องยนต์ วี หก
ครับผม
นี่ปีอะไรนะคะพี่
สองพันสิบเก้า
สิบเก้า คันนี้ป้ายแดงเท่าไหร่นะคะ
ห้าล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพันครับ
โอ้โห ฟังดีๆนะคะห้าล้านสี่แสนกว่าเกือบห้าล้านห้าแต่วันนี้เราได้คันนี้มาได้มายากมาก แล้วก็เป็นรถที่หายากน้องในท้องตลาดมีอยู่ไม่กี่คันด้วยนะคะ คันนี้ยังใหม่สภาพสวยๆ
ครับผม
มีตรวจสภาพกิ๊บๆเลยไปเดี๋ยวพาดูออปชันฟังก์ชันการใช้งานภายในก่อน เราอยู่กันใน Alphard สามจุดห้า VIP Executive Lounge Executive หมายถึงผู้บริหารเบาะคู่หน้าของห้องโดยสารตอนหน้าแบบ Executive Lounge ก็คือจะมีตรงนี้ค่ะ ส่วนของโต๊ะทำงานให้ วาง iPad วางโน้ตบุ๊กพอได้อยู่นะ น้ำหนักรับได้นะ อันนี้รับน้ำหนักรองรับน้ำหนักได้อยู่ แล้วก็ฟังก์ชันภายในหรูหราแน่นอน ด้วยรถราคา ห้า ล้าน ตัวท็อปสุด สามจุดห้า Executive Lounge เป็นปี สิบเก้า ตัวถัง สามสิบ เนาะถ้าเป็นโฉมปัจจุบันคือได้ตัวถัง สี่สิบ รถพิเศษด้วยนะพี่ตั้มเป็นรถศูนย์จาก Toyota เลยเนาะใช่ เป็นศูนย์ Toyota Motor เลยนะคะนำเข้ามา แล้วก็เป็นโฉมที่เรียกว่า Minor Change แล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้เนี่ยจะได้ตัวสีภายนอกเป็นสีขาวมุกก็คือ White Pearl Crystal นะคะ ตัวแผ่นเพจจะบ่งบอกสีขาวอยู่ เป็นรหัสสีก็คือ ศูนย์เจ็ดศูนย์ เป็น White Pearl Crystal เป็นสีขาวมุก แต่ถ้าเป็นสีขาวล้วนเนี่ยก็จะเป็นอีกรหัสสีหนึ่งนะคะ ส่วนราคาป้ายแดง ห้าแสนสี่หมื่น อ่าห้าล้านไม่ใช่ห้าแสนนะห้าล้านสี่แสนกว่าเนี่ยเขารวมราคาเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกแต่ง แล้วก็ตัวสเกิร์ตหน้าชุดตกแต่งภายนอกกับภายในเนี่ยก็จะมีเรื่องของกล่องตัวนี้ค่ะ เป็นกล่องรับสัญญาณนะคะ เป็นจอทีวี แล้วก็กล่องสัญญาณ Blu-ray disc นะ ใส่ใส่ ดี วี ดี ได้ใส่แผ่น Blu-ray ได้ด้วย คือมันใส่ได้ทั้งแผ่น ซี ดี ดี วี ดี แล้วก็ Blu-ray Blu-ray คือแผ่น ดี วี ดี ที่มันชัดชัดกว่าตัว ดี วี ดี ธรรมดาค่ะนะอ่ะปัจจุบันนี้เราก็จะส่วนใหญ่ก็จะต่อเป็นบลูทูธต่อเป็นเชื่อมต่อ Mirror Link สะท้อนหน้าจอกันหมดแล้วเนาะนอกจากโต๊ะทำงานเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในพนักวางแขนแล้ว จะมีปุ่มที่ใช้ control อยู่ด้านนี้ค่ะ กดนะคะกดด้านนี้กดพนักพิงตรงนี้ แล้วก็จะมีเห็นไหมคะคล้ายๆรีโมทเลยอยู่ที่ที่พักแขนตรงนี้ที่วางแขนเนาะเรื่องของไฟเปิดปิดไฟเนี่ยนิ้งจะโชว์ปุ่มนี้ให้ดูนะ แล้วก็เบาะนะคะปรับเลื่อนเบาะ ตรงนี้จะเป็นเลื่อนลองน่องขึ้นลงได้ นะคะรองน่องอยู่ที่ขานะคะ ก็จะเป็นการเลื่อนรองน่องโหคลิปนี้ได้กันแบบเรียวๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะตัดลง YouTube ให้อยู่แล้ว แล้วก็อ่ะรองน่องเนี่ยยังสามารถเลื่อนออกได้อีกนะ คือยืดได้ ยืดให้รองน่องเนี่ยมันกว้างไปอีกสำหรับคนที่ขาขาเขากว้างอ่ะขาเขายาวไม่ใช่ขาเขากว้าง ดูอย่างพี่ตั้มเนี่ยเห็นไหมพี่ตั้มเลื่อนรองน่องออกหรือยังคะ
เรื่องอะไรนี่
อ่าเห็นไหมตัวของฝั่งที่พี่ตั้มนั่งเป็นฝั่งขวาเนี่ยก็จะไปปุ่ม
เรื่องอะไร
control อยู่ด้าน ด้านมือจับนะคะทางขวาแบบนี้เลยนั่งสบายมากค่ะ อันนี้ด้านหลังเราพับเบาะแถวสามออกนะคะ เพราะว่าเรา มีเก็บของเก็บสัมภาระมาเดี๋ยวเดินทางไปธุระนิดนึงอ่าค่ะ
ติดต่อได้ยัง
มาดูเรื่องปุ่มตรงนี้ก่อนอ่ะปุ่ม control ที่พนักพิงมือเนี่ยนะคะจะมีตัว Set up Memory ได้อีกนะ Memory Seat เนี่ยสามารถเซตเบาะตำแหน่งได้ด้วย รวมถึงตัวปรับเบาะพนักพิงอยู่ที่นี่ นะคะ มีเป่าเบาะด้วยเนี่ย เป่าลมร้อนลมเย็นได้เป็นฮีเตอร์ก็ได้ ก็มีพัดลมแรงลมอยู่ทางนี้ นะ แรงลมเย็น ครบคันค่ะสำหรับคันนี้ มีมาให้พร้อมจะปิดก็กดปิดนะ กด push ปิดไปอ่ะปิดวางแขนได้ปกติเห็นไหมคะว่าความหรูหราความลงตัวการใช้งานประโยชน์ใช้สอยในห้อง Executive Lounge ของ Alphard สามจุดห้า รุ่นนี้เขามีครบจริงๆนะ แล้วก็ราคาถูกกว่าป้ายแดงเกินครึ่ง เกินครึ่ง ถ้าได้คันนี้ไปคือคุ้มจริงๆ ก็รีบติดต่อเข้ามาหน่อยนะคะ เบอร์เต็นท์ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งสามสาม หนึ่งสองสองหนึ่งแต่เบอร์พี่ตั้มก็ ศูนย์เก้าหนึ่ง หนึ่งสองศูนย์ สองสามแปดสี่ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ในคลิปเนาะในส่วนของตัว ตัวโต๊ะที่เป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคู่แล้วเนี่ยเบาะเขายังได้เป็นเบาะเป็น premium Nappa เลยนะคะ premium Nappa คืออะไร คือแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคือเบาะที่มีการเจาะรูแบบนี้รูระบายอากาศ ซึ่งเมื่อกี้ที่เรามี seat ventilator เอ่อ seat ventilation เนี่ย ที่นิ้งชอบเรียกทับศัพท์เลยนะ seat ventilation ก็คือตัวเป่าลมที่เบาะ ตรงนี้มันทำให้เบาะเนี่ยมีการระบายได้อย่างดี นั่งแล้วไม่มีอับไม่มีร้อนนะคะแล้วก็นั่งแล้วสบายตัว รวมถึงตัวเบาะหมอนหมอนปีกผีเสื้อนะคะหมอนปีกผีเสื้อด้านบนเนี่ยก็จะรองรับตรงส่วนของคอแล้วก็ การการเอียงได้เล็กน้อยนะคะเวลานอนก็จะหลับสบายเลยแหละ <laughs> อ่ะปรับเอนไปได้สุดถ้าเราต้องเอาเบาะแถวสามลงนะเอาเบาะแถวสามที่แขวนอยู่เนี่ยลงก็จะปรับเอนนอนไปได้อีกลึกมาก นอนแบบได้เกือบสุดเลย นอนเกือบราบไปเลย ข้างบนแน่นอนค่ะเป็นหลังคา moonroof เนาะ moonroof เปิดด้วยระบบไฟฟ้าควบคุมอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ อันนี้ color จะเป็นเรื่องของสีภายในรถนะคะ เป็น ambient light นะคะ ambient light ในห้องโดยสาร แล้วก็เป็นการปรับ ปรับพัดลมแรงลมไล่มาเรื่อยๆนะคะ ปีระบบ nanoe ด้วย เป็นระบบฟอกอากาศ เพื่อให้อากาศในรถเนี่ยมีความชุ่มชื้น มีความชื้นไม่แห้งเกินไป แล้วก็ฆ่าเชื้อในห้องโดยสารได้ด้วยนะคะเนี่ยอุณหภูมินะ temperature เราก็ปรับ low ไปเลย อ่ะ auto ก็คือถ้าขึ้นมาร้อนๆก็เปิด auto ไปเลยแอร์มันแรงๆไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็เห็นไหมเหลือบไปเห็นลำโพง เจ บี แอล ค่ะ ลำโพง เจ บี แอล ของคันนี้ อ่ะจะบอกว่าเป็น เจ บี แอล สิบเจ็ด ตำแหน่งเลยนะ เครื่องเสียงเนี่ยได้มาตั้งแต่เครื่องเสียงเลย เครื่องเสียง เจ บี แอล เห็นไหมพอรถเป็นศูนย์ Toyota รถจากศูนย์นะคะ จะได้เครื่องเสียง เจ บี แอล ตัวนี้แล้วก็เป็นกล้องด้วย กล้องดิจิตอลที่ตัวกระจกมองหลังตรงข้างบนนี้นะคะ นี่มันก็จะเป็นกล้องมองหลังนะคะ ไฟเนี่ยปรับระดับสีได้ทั้งหมด สี่ ระดับ ไฟอ่านหนังสือไฟอ่านแผนที่ อ่าแล้วก็นี่เขาช่อง nanoe เอาไว้ฟอกอากาศนะคะ เขาจะปล่อยประจุ nanoe ออกมา โอเค แล้วก็ด้านหลังก็จะมีแอร์ตอนหลังให้เหมือนกัน ระบบความปลอดภัยที่มีมาให้กับรถนะคะ ระบบเบรกแน่นอนมี เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ มาพร้อมนะคะ มีระบบช่วยควบคุมการทรงตัว ช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะ เอช เอ ซี แล้วก็ช่วยเตือนมุมอับสายตาเนี่ยอยู่ที่กระจกมองข้างสังเกตได้เลยนี่นี่นี่ค่ะ เป็น blind spot monitoring เนาะสีส้มๆ อยู่ที่กระจก แล้วก็มีกล้องมองภาพขณะถอยจอดนะคะ จะอยู่ที่ ตัวหน้าจอตรงนั้นเนาะ ส่วนด้านหน้านะคะแอร์เนี่ยแยกอิสระ สาม โซน คู่หน้าแล้วก็ด้านหลัง รวมถึงตัวปุ่มที่อยู่ข้างเกียร์ ก็จะเป็น auto brake hold เบรกมือไฟฟ้า traction control เอาไว้เปิดปิด ประตูเนี่ยเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวา หลังคา moonroof เนี่ยจะเป็นหลังคา moonroof แบบคู่นะคะด้านหน้าเนี่ยฝั่งคนขับด้านตอนหน้าก็จะมีเหมือนกัน แต่จะไม่ใช่เป็นแบบไฟฟ้าสามารถเลื่อนเป็นบานกระทุ้งเปิดขึ้นไปได้ push start แล้วก็ เปิดปิดประตู Smart Entry Keyless หน้าจอเป็น แปด นิ้วนะคะ เป็น touch screen แบบ แอล อี ดี เชื่อมต่อบลูทูธได้ส่วนที่นั่งสบายที่สุดเนี่ยก็คือแถวสองที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ โอเค แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ รุ่นนี้ทักทายเข้ามาได้เลย เห็นคลิปนี้ให้รีบทักมาด่วนนะคะ ก่อนที่ จะมีคนจับจองแล้วก็เป็นเจ้าของไปแล้ว คันนี้หายากมากด้วยราคาจากราคาป้ายแดง ห้าล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ตอนนี้เหลืออยู่ที่ที่
สองล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน
สองล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพันผ่อน สักสี่หมื่นนะคะโดยประมาณนะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดมีดาวน์หรือว่าอยากซื้อเงินสด ก็จะผ่อนถูกกว่านี้แล้วก็อยากซื้อเงินสดก็ตัดสดไปเลยนะ เดี๋ยวเราคิดแบบว่า วี ไอ พี ให้คุณเลยนะ กับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ Toyota Alphard นะ Alphard หรือ Alphard ก็ได้ เป็นเครื่องยนต์ วี หก หรือว่า สามจุดห้า โฉม วี ไอ พี นะคะ เกียร์อัตโนมัติแปด
โก้หลับมาเลยอ่ะ
สปีด
ก็หลับด้วยอ่ะ
อ่าเป็น Exclusive Lounge นะที่เขาเรียกว่า Exclusive Lounge ปกติ
เห็นเห็นหัวผมผมผมหลับมาเนี่ย
ปกติเลยพี่ต้ารีวิวอยู่แบบนึงปกติเนี่ยเราจะเห็นนะ Alphard แค่ สองจุดห้า กันเยอะ แต่เครื่องยนต์ สามจุดห้า เนี่ยไม่ค่อยจะเจอนะ เพราะฉะนั้นมาแล้วค่ะที่วิสาหอโต้คาร์สาขาบางบัวทองติดต่อเราได้เลยนะคะ ติดต่อพี่ตั้ม ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม แปด สี่ นะหรือว่าโทรมาที่เบอร์เต็นท์โดยตรงเลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง วันนี้นิ้งแล้วก็รายการคนค้นรถนะคะนิ้งกับพี่ตั้มขอลาไปก่อน อย่าลืมฝากติดตามไปด้วยนะ แล้วก็ติดตามคลิปของเราไว้ทุกๆคลิปนะ จะมีรถสวยๆมาให้คุณชมก่อนใครค่ะ รีบติดตามไว้เลย แล้วก็สอบถามคันนี้เพิ่มเติมได้หรือว่าจะดูรุ่นอื่น เราก็มีให้นะคะ ด้วยราคาพิเศษ รถสวยราคาไม่แพงนะคะ ขายแพงไม่เป็นใช่ไหม
ราคาไม่แรงขายแพงไม่เป็น
คอนเซปต์เขาค่ะ ราคาไม่แรงขายแพงไม่เป็นนะคะ โอเคค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในไลฟ์ในคลิปหน้านะคะ กับรถสวยๆทุกรุ่นที่เราจะเอาให้ชมค่ะ